อยู่ในป่าปูด
มันมาเกยแล้วเงิน
โอ้ยส่งในป่าครับส่งบนดอย
โอ้ หูไปเลย บนดอยเหมืองอะโอ้ใจ
เอาเพื่อนทำไปตัวไปอยู่บนดอยปุ๊
โอ้สาธุขอบคุณเจ้า
ไปได้แกไปอยู่รีสอร์ทบนดอยปุ๊
โอ้ไปอยู่อย่างรีสอร์ท
ไปอยู่ไปแจ้งกระแปงบ้านซื้อตีอยู่บน
ใส่หินยานหินยานก็ต้องไปอยู่ในถ้ำ
เออน่ะอยู่บนท่า
ละลูกละเมีย
เออ
นั่นมันหินยานหรือพี่เบิกบานเป็นฆราวาสที่แบบต้องใส่เนาะ
อ๋อนั่นเนาะ
ผ้าเหลือง เอ้ยฮู้เรื่องนี้ก่อนโอ้แอนนี่
แก
แอนนี่โอ้โห
อันนี้มันปลอม
วันนี้มันบังเอิญเฮ้ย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 ดูแอนนี่มันมีแหวนด้วยเชี่ย
อันนี้มันปลอมอันนี้ก็ปลอม ไม่ก็ซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้กับหมีอะแก
เมื่อหรือยัง เมื่อหรือยังโอ้โห
มันอันใหญ่ไปได้มันทรงปันไปไปได้อันนี้มันก็กูเตือมันอยู่นี่มันก็
ใส่อันเนี้ยใส่อันเนี้ยใส่ โอเค อุสาธุแอนนี่ อย่าโชว์นะแอนนี่ถ่ายรูปโชว์แล้วอ๋อนี่เนี่ยนะ ผมเหมือนกันนะเมื่อไอ้แหลม
ครับ
ดูดิ มีอย่างบังเอิญนะเฮ้ย
อ่า
อันนี้แม่งผ่านพวกบัญชาติมากับหลวงพี่นะเนี่ย
นี่นะ
เป็นบริบาลแอนนี่
ก็เตือที่ใส่วันนี้ไปได้
โอ้โหวันนี้เลยโอ้โหเฮ้ย
มันก็
แม่น
โบดพ่อไอ้เหี้ยพี่สุดยอดไหม
แม่นแม่น ครับ
โอ้โห
ฮอมันฮ้อนน่ะก็เลยอยากใส่ก็เลยใส่อ c เซสซอรี่ใส่นาฬิกา
อีเล เดี๋ยวโชว์อันนี้กันเนอะ โอ้โหน้องฮู้ก่อนน้องผูกพันกับหลวงพี่มาหลายภพชาติ
ก็เลยใส่แหวน
เชื่อไหม ไม่ฮู้
อันก็น่าก็แหวนเนาะ ไม่อยากเจอก็เจอไม่อยากจาก ก็จากอะ
นี่แหละ มาทำว่า
โอ้มันมีงานอะไรหรอ
ทำไมอย่างเขาแค่ผูกพันอันนี้ก็ผูกพันมา ไอ้แรมนะใช่ไหม
ก็เตือให้จะเป็นจะตายอันน้ำหนักลดไป10 โล
โอ้แล้ววันนี้เหรอเบิกบานไหม
อันเปิ้ลก็ยังอยู่เนาะ
ถูก
วันนี้มีหยังเขาอยากไปก็ไป จบ
ถูกต้องถูกต้องสาธุจ้ะ วันน้องแอนนี่จะทำให้
แต่แก ก็คือมัน
วันนี้มันมีบังเอิญแหวน
อันแบบไอ้เวนก่อนมันจางไปแล้วล่ะ
อันเนี้ย ถูกต้องมันจ่าไปแล้ว
ก็เตือมันยัง
มันเป็นตุ๊ด
มันมีอยู่เนาะ
ใช่มันมี
จะ ไปก็บอกไปมันก็บอกไปแต่จริงมันก็อยู่ที่แต่ก่อนมันก็บอกไปมันเป็นอย่างหัวนะ
โอเค โอเค โอ้เป็นกรรมเวรเป็นเจ้ากรรมในเวรกันนะแต่ปัจจัยนะนี่มันกู้บุญบารมีกันท่านนั้นเลยนะนี่เนี่ยก็กู้บุญบารมีหลวงพี่โอเคนะ
อ่า
สาธุเห็นไหม แอนนี่กับคู่อันเอ็มมานาไอ้เหรอพระพระเดี๋ยวพระอเนน นี่เป็นพระอเนนหรอ
เออ
คือว่า
โดนไปนี่เนี่ย
ดูแลไก่ใจ ฮะ
ขนาดปนเนี้ยฮือหอเนี่ยเฮาก็ยังไป
อะไร
โอ้โห
แล้วไปอย่างไร
จะหาได้กำดีสักหน่อยจะหาได้สิ่งดีๆ
แล้วแอน นี่เหรออันนี้จะได้ซีดีๆแล้ว แล้วพี่ผมพี่อันจะมีทราบท่านนั้นนะ
มี ฮะ
พี่จะมีทราบละมีทราบละ
มีเหรอ มีซ่อม
เคยอู้ไอ้เนาะกับน้องไหนจะช่วยแอนนี่นะ
ช่วยเหรอ
โอ้ก็พ้นคงมีอย่างช่วยจิตใจนี่เจ๋งที่สุดละ ช่วยจิตใจที่เรามีก็อยู่กันเนี้ย เป็นน้องสาวภพชาติมันตามมาสันดานวันปืนเนี่ยโอเคเนาะไอ้คู่อารามี โอเคไหม น้องขันแน่วันนี้ด้วยค่ะเพื่อถ่ายคลิปอยู่อะ เบอร์บานเบอร์บาน
คือกินกาแฟไปแล้ว แก้ว
โอ้ยนี่จัดอเมซอนซะหน่อยรสชาติดีนะกาแฟนั่นรสฉุยแต่เรายังหาวอยู่เนี่ยเนาะเห็นตัวเก่าอ่ะหาวเด็ดหาวเด็ดเนี่ย
ถ่ายคลิป
เห็นไหม ฮะยังอ่ะ
ถ่ายคลิปบีหรือ
เออก็ถ่ายคลิปหนึ่งเนี่ยเฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
ถ่ายคลิป
เออพอ
เออ
สาธุ
ตั้งแน่บดีนี่นะอย่าประมาทกับชีวิตพระพุทธเจ้าบอกว่า
พอตั้งแน่ เออนั่น
<laughs> อันนั้นนั่นน่ะ
ห้ามประมาทกับชีวิต
เอาห้าประมาณกัน
สาธุนี่ธรรมะ
และนะกะ
เออเหรอแอนนี่มีธรรม
เร็วพอกำเดียวได้ธรรมะนิดหน่อย
เอ
อ่า
อสาธุสาธุ
มาได้
<laughs> อันนี้ว่าหามรอบวะตะเกีย
ฮะ
อย่าประมาทอะไรนะ
กับชีวิตแต่ก็ไง
ชีวิตเรา
อืม
ชีวิตเราอย่าประมาท
หลวงพี่ หลวงพี่สาธุกับน้องนะน้องไม่ประมาทกับชีวิตละ
อืม
หลวงพี่เข้าใจว่าน้องเป็นคนหยังกตัญญูใช่ไหม
อืม
ฮักพ่อฮักแม่ใช่ไหมกราบเท้าแม่หรือยัง
ครับ
โอ้สาธุนี่ทำตามหลวงพี่บอกเลยกะ หรือว่ามันเหมือนเตี้ย
ก็ มนตื้อ
โอ
มั้นบ่ได้แกบแต่กะ
กะเพราะอย่าง
มันลืม
เออนะเออไม่เป็นยังแอนนี่ก็เป็นนี้
มันเมาเนี่ยแกนมันเมาสเปะสเปดหอมบ่ใจหอมบ่ใจว่าจะแกบอ่ะ
เออ
อาบน้ำก็เปลี่ยนก็อิบอาบน้ำยากินเอายาให้แม่มันหลายอย่าง
โอ
และแม้ วอะ
โอ้
ซื้อนั่นซื้อนี่
สาธุสาธุ
มันหลายอย่างนะ
สาธุ
มันก็เลย
สาธุ สาธุ
ลืมอย่างงงไปเลย
แอร์เขามายังยังมาติดเต็มอ่ะ
ไม่เหมือนแมวหันด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวจะสร้างขาดออกเลย ได้นะเปลี่ยนห้องหลวงพี่ก่อนเลยอ่ะ
โอ้แล้วจะเปลี่ยนนี่เหรอ
โอ้หลวงพ่ออีอแอร์มันค่อยเย็นนะเนี่ย มันมีปัญหา
แล้วจะเอาแฮเก่ามาเปลี่ยนเนี่ย
ว่าบักก้าวหรอกแค่นั้นน่ะมันเป็นตามเหตุอ่ะชั้นบนน่ะต้องเพิ่มกำลังเพราะมันแดดเนาะ
อืม แม่นอันแต่ว่าดีนะอันพี่ต้องใส่ไอ้ฉนวนกันความร้อน
มันติด เออ
ติดฉนวนมันร้อนเกินเพราะว่ามันเป็นอันโครงสร้างเก่าเนาะเปิ้นอันผู้รับเหมาเปิ้นก็ประหยัดอ่ะ
เออ เออ เออเออเออ เออเออจ้ะจ้ะ
มันเป็นสมัยเก่ามันไม่ใช่สมัยใหม่อะ
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคโอเค
ยังย้ายไปอยู่ตั้งหลุมอะ
โอเค น้องสาวน้องมี โอเค เฮ้ย
ยังย้ายไปอยู่ตั้งหลุมฮั่น้
โอ อยู่ห้องแอนนี่ก็อันตราย
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
โหก็แต่อันนี้ยังอยู่คนเดียวได้นี่ไม่เห็นมีใครเลยประตูตำปูดก็เปิดเนาะโรงแรมเนาะอันนี้ก็อยู่อย่างนั้นอ่ะ
ก็ หลวงพี่มันเออ อ่ะ โอ้
ไม่เห็นเลยจะมีอะไร
ใช่ใช่ใช่
อันตรายเลยใจตรงก่อนเนี่ยอันตรายที่สุดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ลืมไป เออ โอ้ล่ะก็มีซอนอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้น้องหูตัวไอ้ซอนอยู่นี่
เนี่ยก็ตึกกับมาเนี่ยหูลง
เพราะไง
ลูกพี่ยังเข้าทางนี้เลยไม่
โอ้มันมา
แอนนี่
เกี่ยวเลย
ได้เข้าตามตอกออกตามซอย
แอนนี่เปิดเขียนทางออกนี่แน่
โอ้บ่เป็นอย่างหรอก
โอ้ยเดี๋ยวโรงแรมผิดศีลนะเอ้นี่ผิดศีลนะ
โอ้
เออนี่ว่ามีสินครับ
บ่เป็นอย่างเจ้า
อันนี้ผิดกฎหมายนิดหน่อย
อัน พีทโกดบ่ได้
เออ
หลวงพี่นะจะบอกนะ
อ้าว
เออบอกพี่อย่าง
อันนี้
อัน
เดี๋ยวให้มันอู้ก่อนเออ
ไปอัน ไปดูอะไรอย่างก็กายกรรมฮะน่ะไปลาดคิวป่ะน่ะ
เออบาป
อืม
เนาะ
ไอ้กรรมที่ไหนวะ
กายกรรมกูเขบป่ะกะ
ปะโทษแต่งานแล้วหลวงพี่ไปลัดคิวมันได้ไหนจำไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
ฮะ
แม่นี่ไปตั้งแต่กระจายของลาคิวอ่ะหอตรงนั้นมันแย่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 
เออ เออ
ไม่เป็นยังนะ
เอาขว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 า
เนี่ย
ขวาไปขวาพูดไปเออ
อ๋อปูนี่กะ
เออจอนี้เออเออ อเฮสิกรรมกันไอ้นี่
แอนนี่ ตะกี้
โอ้สาธุ
นะถ้าเราเข้าทางออกนะ มันเป็นการทุจริตไม่เอา
หืม อืม
เออ
ผิดกฎหมาย
แม่น
แต่บ่ผิดศีลโอเคไหมไป ไอ้นี่เชิญนะแซบบี้สวัสดีครับ <laughs>